คุณผู้ชมคะในตอนนี้เนี่ยนะคะเดี๋ยวซีจะพาคุณผู้ชมชมนวัตกรรมใน CES 2014 มีหลายเรื่องราวเลยทีเดียวที่ซีอยากโชว์ให้คุณผู้ชมได้ชม แต่ในวันนี้จัดเต็มเรื่องนี้เรื่องเดียวเลย
คุณผู้ชมคะซีบอกอยู่ตลอดเลยว่าสินค้าไอทีนอกจากฟังก์ชันของการใช้งานแล้ว แฟชั่นต้องออกแบบให้โดนใจด้วย ถึงจะขายได้ งาน CES จึงมีการให้รางวัลผลิตภัณฑ์ที่มีความโดดเด่นด้านวิศวกรรมการผลิตการออกแบบรวมไปถึงพวกรางวัลเกี่ยวกับนวัตกรรม แบ่งเป็นหมวดหมู่ต่างๆ ผู้ชนะก็จะได้รับเกียรติมีสติกเกอร์ตัวใหญ่ๆ แปะอยู่ตรงนวัตกรรมเขาค่ะ ซึ่งจะได้รับความสนใจจากคนมาเดินชมงานเป็นพิเศษ ซีได้เลือกของที่รวมเอาแฟชั่นกับฟังก์ชันไว้ด้วยกันอย่างลงตัว C3 ขอจัดอันดับมาเลยแล้วกันนะคะ ตัวแรกนี่คือที่ชาร์จถ่าน 15 นาทีเต็ม แถมบนเครื่องที่จอมีบอกไฟที่เหลือและเวลาในการใช้ชาร์จด้วย ตัวที่ 2 คือ Hydrogen Reactor แค่เติมน้ำก็สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้แล้ว ตัวที่ 3 คือกลอนประตูที่เราใช้ smart phone เป็นกุญแจในการปลดล็อกแทนการใช้กุญแจทั่วๆไปค่ะ ตัวต่อมาตัวนี้เห็นขายแล้วในบ้านเรานั่นคือ Sony QX เลนส์สำหรับติดกับ smart phone และจะเปลี่ยนจอ smart phone จิ้มจอของเราให้กลายเป็นกล้อง Sony ใช้ได้กับทุกยี่ห้อเลยนะคะ ตัวนี้คือเซ็นเซอร์ที่เปลี่ยนแท็บเล็ตให้กลายเป็น scanner 3 มิติ ประยุกต์ใช้ได้ตั้งแต่การทำโมเดลแผนที่ไปจนถึงการเล่นเกม 3 มิติเลยค่ะ ถัดมาตัวนี้คนไปถ่ายรูปกันตลอดทั้งวันก็คือ Samsung U9000 Smart TV จอโค้งที่มีความชัดถึงระดับ 4K ถัดมาหน่อยอันนี้คุณแม่น่าจะชอบสำหรับหุ่นยนต์คุณแม่พร้อมกับเซ็นเซอร์ติดของต่างๆ สามารถตรวจจับการเคลื่อนไหวไปจนถึงอุณหภูมิ พร้อมแจ้งเตือนกลับผ่านทางมือถือได้ ส่วนสาวๆที่กลัวแดดสักหน่อยต้องตัวนี้เลยค่ะกำไลข้อมือวัดผิวหนัง และตัวนี้คือ Epson Moverio BT 200 นั่นคือแว่นตาอัจฉริยะใส่ปุ๊บจะเห็นเทคโนโลยีฉายภาพแบบ 360 องศา รองรับการดูหนังและก็เล่นเกม 3 มิติได้เลยค่ะ
ช่วงนี้ไปติดตามข่าวสั้น C3 กันค่ะ
sipa ตั้งเป้าอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์เป็นวาระแห่งชาติในปี 2559 ผลักดันให้หน่วยงานต่างๆนำไปใช้เพิ่มประสิทธิภาพและลดต้นทุน เผยสถิติปีที่ผ่านมามีคนไทยบน Twitter ทั้งหมด 1.73 ล้านคน ทวีตข้อความเฉลี่ยวันละ 4.5 ล้านข้อความ Kaspersky เตือนพ่อแม่เสี่ยงต่อการถูกลบข้อมูลสำคัญ และเสียเงินซื้อแอปแบบไม่รู้ตัวหากไม่ดูแลเด็กอย่างใกล้ชิดเวลาใช้อินเทอร์เน็ต ยอดขายเพลงดิจิทัลหดตัวครั้งแรกในรอบ 10 ปีหลังจากบริการฟังเพลงสตรีมมิ่งผ่านอินเทอร์เน็ตได้รับความนิยมเพิ่มขึ้น นักศึกษาเพนซิลเวเนียสุดเจ๋งสร้างวีโก้ อุปกรณ์ไฮเทคเตือนเมื่อร่างกายอ่อนล้า ปลุกได้เมื่อเผลอหลับ ช่วยลดอุบัติเหตุจากการขับรถหลับใน
ซีก็อยากให้ทุกคนดูเอาไว้นะคะ แล้วก็ชั่งน้ำหนักว่าสิ่งไหนคือความคุ้มค่ากับคุณมากที่สุดค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ